ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by Digital Style ประจำวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรที่สนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงคืนวันนี้ มองอย่างเซียนย้อนฟังกุนซือเลสเตอร์พูดถึงเจ้าหนูกันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรก่อนระเบิดศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยภายหลังจากทางเจ้ากันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรมิดฟิลด์ดาวรุ่งวัย ยี่สิบปีรายนี้ของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้สร้างประวัติศาสตร์เป็นนักเตะไทยคนแรกที่มีชื่อในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกโดยการมีรายชื่อเป็นตัวสำรองนัดเจอกับทางแมนซิตี้และก็เวสต์แฮมแม้จะไม่ได้รับโอกาสในการลงสนามทว่าถือเป็นปรากฏการณ์ที่สำคัญของวงการลูกหนังไทยก่อนที่ทางอากิระนิชิโนะจะเรียกตัวดาวเตะจิ้งจอกสยามมาติดทีมชาติไทยชุดใหญ่เป็นครั้งแรกในศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียแม้ผลงานของทัพช้างศึกจะน่าผิดหวังทว่าการค้นพบเพชรเม็ดงามอย่างธนวัฒน์คนนี้ถือเป็นเรื่องที่ดีจากทัวร์นาเมนต์ดังกล่าวซึ่งสตีฟ บิเกนโฮกุนซือของทีมเลสเตอร์อายุ ยี่สิบสาม ปีเคยกล่าวมาว่าดาวเตะชาวไทยรายนี้เขาไม่ใช่ผู้เล่นที่มีรูปร่างสูงใหญ่และแข็งแกร่งที่สุดในทีมแต่เมื่อพิจารณาจากคู่แข่งที่เขาต้องเผชิญหน้าด้วยแล้วเขาเล่นได้อย่างกล้าหาญเขาครองบอลได้ดีและเขาก็ทำประตูได้เมื่อมีโอกาส โดยฤดูกาลที่ผ่านมาธนวัฒน์คนนี้เป็นนักเตะตัวหลักของทีมเลสเตอร์ชุดยู ยี่สิบสาม ปีลงเล่นทุกรายการ สิบเจ็ด นัดพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สอง นัด อี เอฟ แอล Trophy ยิงได้ทั้งหมด หก ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ ขณะที่ทางแบรนดอน โรเจอร์ผู้จัดการทีมเลสเตอร์ได้กล่าวถึงการดึงมิดฟิลด์ดาวรุ่งรายนี้มาซ้อมกับทีมชุดใหญ่มาว่าบางทีคุณคงจะได้เห็นเขาลงเล่นบ้างในทีมชุดยู ยี่สิบสาม ปีเขายิงได้ถึง สอง ประตูในเกมที่พบกับทางแมนยูเขาเป็นผู้เล่นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกเขามีเทคนิคที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะแม้ว่ารูปร่างจะเล็กแต่เล่นได้ดีมากๆเลยเมื่ออยู่ในสนาม เขาคนนี้เต็มไปด้วยคุณภาพชั้นยอดและเรานั้นมีโอกาสได้เห็นเขาลงเล่นทุกวันร่วมกับนักเตะชั้นนำของทีมเขาสามารถรับมือกับผู้เล่นเหล่านั้นได้เป็นอย่างดีและเรานั้นต้องพยายามกระตุ้นเพื่อให้เขามีพัฒนาการยิ่งขึ้นเขาเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์เรามีผู้เล่นดาวรุ่งมากมายอยู่ในทีมบางคนมีช่วงเวลาที่ดีเยี่ยมได้ลงตัวจริงหรือลงเป็นตัวสำรองและเขาเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่ได้ร่วมฝึกซ้อมกับเรานะ สำหรับทางเลสเตอร์ซิตี้มีโปรแกรมลงสนามศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดเปิดฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด เปิดสนามพบกับทางวูฟในวันเสาร์ที่ สิบสี่ สิงหาคมที่จะถึงนี้ เป็นว่างานนี้ก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์เจ้าหนูกันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรคนนี้กันด้วยครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ H ทู H บี จี เวียตเทลศึกนี้ยิ่งกว่าชัยชนะ โดยเกมนี้ทั้งสองทีมจำเป็นต้องคว้า สาม แต้มในเกมนี้ให้ได้สถานเดียวเท่านั้น เพื่อโอกาสในการเป็นทีมอันดับที่สองดีที่สุดเข้าสู่รอบสิบหกทีมต่อไป โดยทั้งสองทีมมี สาม แต้มเท่ากัน จากการลงสนามทั้งหมด สอง นัด โดยเวียดเทลแพ้อุซานไป ศูนย์ต่อหนึ่ง ชนะคาย่าไป ห้าต่อศูนย์ ส่วน บี จี นั้นชนะคาย่าไป สี่ต่อหนึ่ง แพ้อุซานไป ศูนย์ต่อสอง ซึ่ง H ทู H ทั้งคู่นั้นยังไม่เคยเจอกันมาก่อน ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรก ซึ่งความพร้อมล่าสุดของทางเวียดเทล เอฟ ซี ของเวียดนามนั้น พวกเขามีกุนซือมากประสบการณ์อย่างทางจอห์นเกน เกเด อดีตประธานเทคนิคทีมชาติเวียดนาม คุมทัพ ทีมชุดนี้เต็มไปด้วยนักเตะทีมชาติเวียดนามมากถึง ห้า รายด้วยกัน นำมาโดยเหงียนตวนฮวง เกงงอกไห่ อีกทั้งพวกเขายังมีอดีตกองหน้าบุรีรัมย์จอมถล่มประตูชาวบราซิลอย่างทางไคเก้ เวนาซิโอ อยู่ในทีมชุดนี้กันอีกด้วย ส่วนทางฝั่ง บี จี ปทุมนั้นของไทยนะฮะ นำมาโดยออเรลิโอ วิทมา ต้องเข้มงวดกับเกมนี้เป็นอย่างมากเลยนะ เนื่องจากเป็นหนึ่งเกมที่ชี้วัดการเข้าสู่รอบสิบหกทีมสุดท้าย ซึ่ง บี จี งานนี้ไร้ปัญหาในการจัดทัพ แกนหลักอยู่กันครบ นำมาโดยจีโก้หลุยส์ซันโต ธีรศิลป์แดงดา วิกเตอร์คาโดโซ อันเดสตูเยส ทิติพันธ์พ่วงจันทร์ และก็เควินอินเกรโซ เป็นว่างานนี้ผมก็เริ่มเตะกันเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะฮะ ที่ผ่านมานี่เอง ต้องรอลุ้นกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ความรู้สึกแฟนบอลอาเซียนหลังเชียงรายทีมไทยลีกคว้าแต้มจากทางกัมบะโอซาก้า โดยกันนี้เรามาดูความคิดเห็นของแฟนบอลกันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาเริ่มจากคอมเมนต์ที่หนึ่งกันก่อนก็แล้วกัน ยินดีด้วยไทยแลนด์พวกคุณสามารถสู้กับทีมญี่ปุ่นได้ คอมเมนต์ต่อมา นั่นคือคำตอบทำไมไทยลีกจึงเป็นลีกดีที่สุดของอาเซียน คอมเมนต์ต่อมา ศิวกรคุณต้องไปเจลีกนะ คอมเมนต์ต่อมา สโมสรไทยดีสุดในย่านอาเซียน คอมเมนต์ต่อมา โอ้ นั่นเป็นเกมอะไรของเชียงรายเนี่ย ทั้งกดดันคู่แข่งและก็ป้องกันการกดดันได้ดี คอมเมนต์ต่อมา ศิวกรสมควรจะไปเล่นเจลีกจริงๆนะ คอมเมนต์ต่อมา สโมสรที่ดีสุดของอาเซียนเลยนะเนี่ย คอมเมนต์ต่อมา ยังไงซะ ทีมที่ดีที่สุดของอาเซียนยังคงเป็นฮานอย เอฟ ซี และก็ฮองอัญญาลาย คอมเมนต์ต่อมา เป็นเกมที่ดี เชียงรายเล่นได้ดีกว่าในครึ่งหลัง และก็เสมอกันไปหนึ่งต่อหนึ่ง นั่นเป็นผลการแข่งขันที่เหมาะสมแล้ว คอมเมนต์ต่อมา พวกเขาคือนักสู้ตัวจริงนะ นับถือพวกเขาจริงๆเลย คอมเมนต์ต่อมา ประตูนาทีสุดท้าย เป็นเกมที่ดีมากเลยนะ คอมเมนต์ต่อมา ประตูในวินาทีสุดท้าย บิน แค่ยืนรอและก็ยิงซะ คอมเมนต์ต่อมา พวกเขาไม่ยอมแพ้ พวกเขาสู้กระทั่งจนกว่าจะจบเกม คอมเมนต์ต่อมา ฉันดูเกมนี้อยู่ ขอแสดงความยินดีกับตัวแทนของสโมสรไทยลีก พวกเขาต่อสู้จนวินาทีสุดท้าย คอมเมนต์ต่อมา เป็นเกมที่ดีนะ คอมเมนต์ต่อมา สู้จนวินาทีสุดท้ายเชียงรายนายยอดเยี่ยมมากเลยนะ คอมเมนต์ต่อมากองหน้าจะพบกันอีกครั้งจะเป็นต้องชนะเพื่อโอกาสในการเข้ารอบเป็นทีมอันดับที่สองดีที่สุดให้จงได้ คอมเมนต์ต่อมานั่นคือการเล่นที่น่าอัศจรรย์ใจของทางเชียงราย และคอมเมนต์สุดท้ายศิวกรนายยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากเลยนะนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของทางแฟนๆที่คอมเมนต์กันมาที่เห็นเกมนัดเมื่อวานก่อนนี้นะฮะที่ทางสิงห์เชียงรายนั้นสามารถสู้จนวินาทีสุดท้ายและก็เสมอกับทางกัมบะโอซาก้ามาได้ถือว่าไม่เลวจริงๆสุดยอดมากเลยครับ โดยเฉพาะเจ้าเฟยที่ใครๆก็บอกว่าเขาคนนี้ควรจะไปเล่นเจลีกได้แล้ว เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ บรูไนจับมือฟีฟ่าสร้างศูนย์ฟุตบอลครบวงจร โดยถ้าเอ่ยถึงวงการฟุตบอลชาติอาเซียน สิบเอ็ด ประเทศนั้นถือได้เลยว่าไทย เวียดนาม อินโดนีเซีย มาเลเซีย ที่จัดว่าเป็นเบอร์ต้นๆของชาติอาเซียน ขณะที่ประเทศบรูไนที่ผ่านมาในรายการต่างๆนั้นดูเหมือนจะเป็นลำดับท้ายๆ เพราะด้วยประเทศขนาดเล็ก ทรัพยากรด้านลูกหนังยังไม่แข็งแกร่งมากพอ ทว่าหากจัดลำดับประเทศที่มีความร่ำรวย กลับกันประเทศบรูไนนั้นถือว่าเป็นเบอร์ต้นๆของชาติอาเซียน หรืออาจจะเรียกได้ว่ารวยที่สุดในประเทศก็เป็นได้ด้วยความร่ำรวยของบรูไนนั้น จากนี้ต้องคอยจับตาพวกเขาให้ดี เพราะหลังจากนี้วงการฟุตบอลบรูไนจะเปลี่ยนโฉมไปเลยอย่างสิ้นเชิง โดยล่าสุดเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมา สมาคมฟุตบอลแห่งชาติบรูไน ดารุสซาลามได้มีการเปิดโครงการก่อสร้างศูนย์ฟุตบอลเทคนิคขึ้น ที่นครบันดา เสรีบันกา เมืองหลวงของประเทศของโครงการดังกล่าวนี้ เป็นโปรเจกต์อยู่ภายใต้โครงการ FIFA Forward หนึ่งจุดศูนย์ และก็ สองจุดศูนย์ ของ FIFA ที่มุ่งเน้นพัฒนาและก็ปรับปรุงสิ่งอำนวยความสะดวกเกี่ยวกับฟุตบอลแก่ประเทศสมาชิก โดยงบประมาณ สองจุดเก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ เก้าสิบ ล้านบาท จะเริ่มเปิดใช้งานตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบสอง เป็นต้นไปนั่นเอง โดยศูนย์ฝึกแห่งนี้จะประกอบไปด้วยโรงยิมขนาดเล็ก ศูนย์การแพทย์ ห้องวิจัยเทคนิค ห้องอบรม ห้องประชุมขนาดใหญ่ และก็สนามฟุตบอลขนาดใหญ่หนึ่งสนาม พร้อมสแตนเชียร์ โอ้โห เป็นว่างานนี้บรูไนนะผมสร้างศูนย์ฝึกครบวงจรแบบนี้ ไทยก็มีแล้วแต่ไม่รู้ว่าไปถึงไหนแล้ว เพราะฉะนั้นต้องรอลุ้นกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยใช้ผู้บ้าคลั่งบอลไทย